Over Top Up ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดี ปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ Blade หนึ่งในตัวละครที่ผู้เล่น Honkai Star Rail หลายๆท่านนั้นสงสัยนะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหน แล้วทำไมพี่เบลดของเรานั้นเนี่ยจึงโกรธแค้นต้านเหิงอย่างมาก ซึ่งผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าในตอนก่อนที่ patch หนึ่งจุดสอง จะอัปเดตเข้ามานั้นเนี่ยผมคิดว่าทางตัวเกมเนี่ยน่าจะมีการปล่อยเนื้อหาเกี่ยวกับความแค้นของเบลดออกมานะครับแต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นครับเนื่องจากถึงแม้ทางตัวเกมจะมีการปล่อยเนื้อหาสำคัญสำคัญออกมาแล้วก็จริงนะแต่ตัวพวกเขาเนี่ยก็ยังกักข้อมูลตรงเรื่องราวของความแค้นที่เบลดมีต่อต้านเหิงเอาไว้อยู่ดีครับซึ่งพอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผมเคยเล่นเกม Genshin Impact ซึ่งเป็นเกมค่ายเดียวกับ HoYoverse นะครับแล้วก็ใครที่เล่นเกม Genshin Impact เนี่ยก็จะสังเกตได้นะครับว่า pattern การอัปเดต patch หรือ pattern ของเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีการปล่อยเนื้อหาที่กักๆเหมือนของ Genshin เลยครับผมจึงคิดว่า Honkai Star Rail ใน patch หน้าเนี่ยครับทางตัวเกมอาจจะยังไม่ได้อัปเดต patch เนื้อเรื่องเซตใหม่ออกมาแต่น่าจะเป็นการอัปเดตเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างต้านเหิงเบลดและจิงหยวนนั่นเองครับซึ่งหากใครที่เล่นเนื้อเรื่องของ patch หนึ่งจุดสอง จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่ามันตัดจบแบบละครไทยตรงจุดที่ตัวของจิงหยวนเนี่ยสลบไปพอดีดังนั้นครับในวิดีโอนี้เนี่ยผมจึงจะไม่ได้มาเล่าอธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวความแค้นของเบลดที่มีต่อตั้นเหิงนะครับเพราะว่าเกมก็ยังไม่บอกชัดเจนแต่ข้อมูลที่ผมจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังในวันนี้เนี่ยมันจะเป็นข้อมูลที่ทำให้เราได้รับรู้เบื้องต้นนะครับว่าแท้ที่จริงแล้วเบลดเป็นใครกันแน่จากเรื่องราวที่ทางตัวเกมเปิดเผยออกมาล่าสุดนะ patch หนึ่งจุดสอง ครับได้มีการอธิบายเอาไว้นะครับว่าก่อนที่ตัวของเบลดจะเข้าร่วมกับกลุ่มนักล่าสเตลลอนตัวของเขาเคยอยู่บนดาวเซียนโจมาก่อนแต่เราก็ไม่สามารถระบุได้นะครับว่าตัวของเขาอยู่บนยานเซียนโจลำไหนเพราะเซียนโจนั้นเนี่ยมันมีด้วยกันทั้งหมดหกลำอะเนาะแต่ถึงแม้ว่าตัวเขาเนี่ยครับจะเคยอยู่บนเซียนโจมาก่อนนะครับแต่เขาก็ไม่ใช่ชาวเซียนโจนะโดยสาเหตุที่ตัวของเบลดเนี่ยเดินทางมายังเซียนโจก็เป็นเพราะว่าตัวของเขาหลงไหลในศิลปะของชาวเซียนโจครับเขาจึงอยากที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะของเซียนโจดังนั้นเขาจึงเดินทางมาที่เซียนโจนั่นเองครับแล้วศิลปะด้านไหนกันล่ะที่ตัวของเบลดสนอกสนใจอยากที่จะเรียนรู้ตรงนี้ครับเราสามารถอนุมานได้จากข้อมูลว่ามันน่าจะเป็นศิลปะที่เกี่ยวข้องกับการทำอาวุธนั่นเองเนื่องจากตัวของเบลดในอดีตครับเขามีความสามารถและพรสวรรค์ในการสร้างอาวุธขึ้นมาซึ่งอาวุธที่เขาสามารถสร้างขึ้นมาได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่อาวุธธรรมดาธรรมดาครับมันคืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆโดยเหตุการณ์ที่ตัวของเบลดได้พบเจอเข้ากับเพื่อนๆของเขาในอดีตนั้นตอนนี้ทางตัวเกมยังไม่ได้เปิดเผยอย่างแน่ชัดนะครับว่าเบลดเนี่ยไปพบเจอกับเพื่อนๆครั้งแรกแบบไหนและเมื่อไหร่แต่จากข้อมูลที่เปิดเผยออกมาเบื้องต้นครับเบลดและเพื่อนๆของเขาน่าจะพบเจอกันในเหตุการณ์ที่เหล่าสาวกแห่งการเฟื่องฟูได้ยกกองกำลังอันน่าสะพรึงกลัวบุกมายังเซียนโจยู่เควณช่วงเวลาที่แสนยากลำบากในตอนนั้นครับเรื่องเล่าได้มีการบอกเล่าเอาไว้ว่าได้มีห้าผู้กล้าจากเรือลำต่างๆของเซียนโจเดินทางมารวมตัวกันที่ยู่เคว พวกเขาทั้งห้านั้นผจญอันตรายเข่นฆ่าศัตรูบทขยี้ดวงดาวที่มีชีวิตที่ถูกสาวกแห่งความเฟื่องฟูเนี่ยปลุกขึ้นมาให้ตื่นขึ้นซึ่งพวกเขาก็ได้ช่วยเซียนโจยู่เควรอดพ้นจากการล่มสลายได้สำเร็จโดยต่อมาครับชาวเซียนโจได้ขนานนามพวกเขาทั้งห้าว่าห้าผู้กล้าเหนือเมคาซึ่งสมาชิกของห้าผู้กล้าเหนือเมคาเนี่ยก็ประกอบไปด้วยเบลดชายหนุ่มผู้ซึ่งหลงไหลในศิลปะของเซียนโจจิงหลิวอดีตปรมาจารย์แห่งดาบนะหลัวฟูที่ในปัจจุบันเนี่ยตัวของเธอได้ตกสู่อาการของมาราสตรักและหายสาบสูญไปครับคนที่สามจะเป็นจิงหยวนนายพลแห่งดีวายฟอร์ไซแห่งหลัวฟูคนที่สี่ครับจะเป็นต้านเฟิงอดีตเจ้ายนจันทราผู้บัญชาพลังแห่งเมคาโดยในปัจจุบันครับเขาก็มีนามว่าต้านเหิงนั่นเองและคนสุดท้ายครับหญิงสาวปริศนานักบินมนุษย์จิ้งจอกที่มีความสามารถในการยิงธนูได้แม่นราวกับจับวางจากข้อมูลในปัจจุบันชี้ให้เราเห็นนะครับว่าตัวของเบลดเนี่ยเป็นคนตีอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนของเขาทั้งสี่คนนั้นได้ใช้งานครับไม่ว่าจะเป็นฉาดซอสที่เขาใช้ในปัจจุบันธนูของจิ้งจอกสาวอาวุธที่แสนร้ายกาจของตัวนายพลจิงหยวนและหอกอาวุธของต้านเฟิงครับแต่ตรงนี้เนี่ยผมมีข้อสงสัยอยู่นิดหน่อยนะครับถึงแม้ว่าทางตัวเกมเนี่ยจะทำให้เราคิดไปนะครับว่าเบลดเนี่ยเป็นคนสร้างหอกให้กับตัวของต้านเฟิงแต่หากเพื่อนๆดูจากรูปปั้นที่สเกลิกอร์วอเตอร์สเคปเนี่ยตรงนั้นเนี่ยครับจะมีรูปปั้นของมังกรผู้ทรงเกียรติรุ่นแรกอย่างยู่ไปที่ถือหอกรูปร่างเดียวกับที่ต้านเหิงถืออยู่ครับซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะครับมังกรผู้ทรงเกียรติแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีพรในการที่ถ้าเกิดใหม่แล้วพวกเขาจะยังหน้าตาเป็นแบบเดิมนะผมจึงคิดว่าเรื่องราวตรงนี้ครับมันมีอะไรแปลกๆซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าสรุปแล้วที่มาที่ไปของหอกต้านเหิงนั้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่แท้ที่จริงแล้วเบลดเป็นคนสร้างขึ้นมาหรือมันมีมาก่อนตั้งแต่แรกตรงข้อมูลตรงนี้ครับในอนาคตทางตัวเกมก็คงจะเฉลยออกมานั่นเองนะแต่มันก็เป็นเรื่องราวที่น่าเสียดายอย่างมากครับยุคของตำนานห้าผู้กล้าเหนือเมคานั้นกินเวลาไม่ถึงร้อยปีด้วยซ้ำมันก็ได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นที่ทำให้กลุ่มของผู้กล้าเหนือเมคาเนี่ยครับแตกออกจากกันโดยในตอนนี้เราก็ไม่รู้ถึงสาเหตุที่แท้จริงนะครับว่าทำไมห้าผู้กล้าเหนือเมคาเนี่ยถึงแตกกันเองแต่เรื่องราวตรงจุดนี้นั่นเองครับที่เป็นเบาะแสทำให้เราพอที่จะเข้าใจได้ครับว่าสาเหตุที่เบลดโกรธแค้นตัวของต้านเหิงเข้ากระดูกดำนั้นมันก็น่าจะมีสาเหตุมาจากเหตุการณ์ตรงนี้นั่นเองซึ่งก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเราไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับเหล่าผู้กล้าทั้งห้าแต่จากเหตุการณ์นี้ครับตัวของเบลดก็ได้ตกลงสู่อาการมาลาสตรักทั้งๆที่เขาเนี่ยครับเป็นเผ่าพันธุ์อายุไขสั้นส่วนตัวของต้านเฟิงนั้นก็ถูกเนรเทศออกจากหลัวฟูส่วนเพื่อนๆห้าผู้กล้าเหนือเมคาที่เหลือนั้นจิงหลิวอย่างที่เรารู้ครับเธอตกลงสู่มาลาสตรักและหายสาบสูญไปโดยเธอก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งที่หลัวฟูใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง ครับหลังจากนั้นตัวของเขาก็หายไปเลยส่วนจิ้งจอกสาวปริศนาในตอนนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าเธอหายไปไหนหรือเป็นตายร้ายดีอย่างไรจะมีก็เพียงแต่จิงหยวนเท่านั้นครับที่ชาวเซียนโจสามารถพบเห็นได้อยู่บ้างโดยในตอนนี้ครับปริศนาที่น่าสงสัยเกี่ยวกับตัวของเบลดก็คือ อาการมาราสตรักของเขานั้นมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรครับ เนื่องจากหากใครที่เข้าใจเกี่ยวกับอาการของมาราสตรักเบื้องต้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถเข้าใจข้อสังเกตนี้ได้ครับ แต่ถ้าใครไม่เข้าใจเกี่ยวกับมาราสตรักเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำเกี่ยวกับมาราสตรักได้เลยนะครับ อย่างที่บอกไปครับ หากใครเข้าใจเกี่ยวกับมาราสตรักแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะรู้นะครับว่าความรู้สึกกับปริมาณความทรงจำนั้นมีผลต่อมาราสตรักอย่างมาก ดังนั้นครับมาราสตรักจึงมักจะเกิดขึ้นกับเผ่าพันธุ์อายุขัยยืนยาว แต่เบลดครับเป็นเผ่าพันธุ์อายุขัยสั้น และทำไมอาการนี้จึงเกิดขึ้นมากับเขาได้ นี่จึงเป็นข้อสังเกตที่ยังคงรอคำตอบนั่นเองครับแถมให้อีกเรื่องหนึ่งครับเกี่ยวกับเบาะแสต้นกำเนิดของเบลดอย่างที่บอกนะครับว่าอาวุธที่ตัวของเบลดสร้างขึ้นมานั้นถูกขนานนามว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์ซึ่งในจักรวาลของ Honkai Star Rail นั้นได้มีการบอกเอาไว้ใน Relic Set Firesmith of Lava Forging ว่าสำหรับตระกูลไฟสมิธเนี่ยครับการประดิษฐ์อาวุธศักดิ์สิทธิ์ถือเป็นทั้งหน้าที่ของพรสวรรค์และคำสาปอันน่าสะพรึง ซึ่งตระกูลไฟสมิธในตอนนี้พวกเขาก็ได้ทำงานรับใช้นานุกในการตีอาวุธให้กับกองทัพอันเตอร์แมทเทอร์อยู่นั่นเองครับโดยการที่ตัวของเบลดเนี่ยสามารถสร้างอาวุธศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้นั้น ก็ไม่รู้นะครับว่าตัวของเบลดมีความเกี่ยวข้องอะไรกับตระกูลไฟสมิธหรือเปล่า โดยเรื่องราวในวันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ครับโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเบาะแสที่สามารถทำให้เราเนี่ย assume ได้ว่าเบลดเป็นใครนะครับสำหรับในตอนนี้ข้อมูลมันอาจจะดูน้อยไปสักนิดนึงนะครับเพราะว่าทางตัวเกมเนี่ยก็ยังคงกักข้อมูลต่างๆนานาเอาไว้อะนะดังนั้นครับถ้าเกิดตัวของเบลดเนี่ยมีข้อมูลอะไรอัปเดตเพิ่มเข้ามาในอนาคตถ้าเกิดมันสรุปได้ความอย่างไรเนี่ยผมก็จะทำคลิปออกมาสรุปเรื่องราวทั้งหมดให้เพื่อนๆได้รับชมอีกครั้งในคลิปประวัติของเบลดในภายหลังแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ครับคลิปวิดีโอก็คงทำได้ประมาณนี้นะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ